สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเม่นอีกแล้วนะคะ เม่นจาก Yoga Ananda Chiang Mai ค่ะ นี่ โอเคทุกคน เราวันนี้ค่ะเม่นจะมาสอนเกี่ยวกับการไหว้พระอาทิตย์ไหว้จริงๆไหว้พระอาทิตย์มีหลายแบบค่ะทุกคน มีทั้งแบบไหว้พระอาทิตย์แบบปกติ หรือเราเรียกอีกแบบหนึ่งว่าแบบดั้งเดิม กับไหว้พระอาทิตย์แบบ A และ B ค่ะ แต่วันนี้เม่นจะมาสอนไหว้พระอาทิตย์แบบดั้งเดิมกันนะคะ ก็คือเราสามารถทำไหว้พระอาทิตย์ได้ ในกรณีไหนบ้าง จริงๆเราทำได้ตลอดเลยค่ะ เราจะใช้ไหว้พระอาทิตย์ในการวอร์มก็ได้ หรือว่าการ ไปในท่าต่างๆได้มากขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนจะใช้ แต่วันนี้เม่นจะสอนแบบอย่างง่ายค่ะ เราจะวอร์มในการไหว้พระอาทิตย์ยังไง วันนี้ค่ะ สำหรับบางคนนะคะ ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มฝึก Yoga ใหม่ๆ เราก็จะมี prop ค่ะ วันนี้เราจะมี prop เราจะใช้บล็อก 2 ก้อนแบบนี้ 2 อัน กับอีกอันนึงค่ะ สำหรับใครบางคนที่ รู้สึกเจ็บที่บริเวณเข่าค่ะ ในท่า low lunge ค่ะ บางทีเราจะต้องใช้ knee pad ในการ support บ้างเล็กน้อยค่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปไหว้พระอาทิตย์แบบดั้งเดิมค่ะ เราจะต้อง เตรียมบล็อกให้พร้อม เตรียม prop ให้พร้อม และเราก็จะไปยืนที่หน้าเสื่อกันค่ะทุกคน ยืนแบบนี้ยืนยังไงเราจะใช้นิ้วเท้าค่ะชิดกัน หรือว่าส้นเท้าชิดกันเลยก็ได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าการยืนแบบนี้เราไม่สามารถทรงตัวได้ เราจะขยับเท้าออกจากกันเล็กน้อยก็ได้ค่ะ จากนั้นค่ะในท่านี้เราจะยืนเพื่อ ผ่อนคลายร่างกายก่อน หมุนหัวไหล่ค่ะทุกคนกลับไปด้านหลังแบบนี้ ปล่อยฝ่ามือของเราทิ้งลงข้างลำตัวสบายๆ เราจะไม่ยืนแอนหลังนะคะ ทุกคนสามารถผ่อนเข่าให้ไม่ตึง ได้โดยการงอเล็กน้อยก็ได้ ยืดหลังตรงๆค่ะ ให้รู้สึกว่าเราดึงกลางกระหม่อมขึ้นไปบนเพดาน อยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ อยู่กับลมหายใจของเรา หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆช้าๆ ในรอบแรกเม่นจะทำแบบมี prop ก่อนนะคะ รอบ2รอบ3เม่นจะทำแบบอื่นๆให้ดูแบบไม่ใช้ prop นะคะทุกคน โอเค เราเริ่มกันแล้วค่ะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆช้าๆ หายใจเข้าครั้งถัดไปค่ะ ยกมือขึ้น มองตามปลายนิ้วมือก่อน หายใจออกค่ะ เราจะก้มตัวพับตัวลงมาค่ะ ช้าๆ รู้สึกคลายหลังของเรา หายใจเข้าค่ะ ก้าวเท้าขวากลับไปด้านหลัง หายใจออกวางเข่าลง ราบเท้าด้านหลัง จากนั้นหายใจเข้าค่ะ มองไปทางด้านหน้า ยืดหลังในท่านี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกวางมือไม่ไหวให้ใช้บล็อกแบบนี้ หายใจออกค่ะ เปิดหัวไหล่กลับไปทางด้านหลัง และผลักสะโพกลงไปทางด้านหน้า รู้สึกเหมือนเราพยายามหมุนหรือเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านในค่ะ ให้เข้าหากัน หมุนต้นขาขวาคว่ำลงนิดนึงนะคะมองไปด้านหน้า ค้างไว้ 5 อยู่ในท่านี้ก่อนนะคะ เราค่อยๆผลักสะโพกลงไป แต่รู้สึกถึงการเก็บท้องเล็กน้อย ยืดหลังค่ะ 4 ค้างไว้ ตึงไหมคะ ต้นขาด้านหน้า 3 รู้สึกข้อพับข้อต่อสะโพกด้านหน้าถูกยืด 2 ไม่ห่อไหล่นะคะ ไหล่เปิดไว้ และ 1 โอเค จากนั้นเราปล่อยบล็อกออก เอามือวางที่พื้นค่ะ ก้าวเท้าซ้ายกลับไปด้านหลังเป็นท่าแพลง ในท่าแพลงนี้ทุกคนดูนะ ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่พอดีค่ะ หนีบต้นขาด้านใน รู้สึกว่าเราเก็บท้องทั้งท้องด้านแกนกลางของเราท้องน้อยด้วยค่ะ จากนั้นในท่านี้เราขอค้างก่อนก็ได้ 5 เก่งมาก หายใจ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องวอร์มนะคะ ทุกคน 4 สังเกตนะคะ ก้นไม่ลอยเหนือหลังของเรา 3 2 ก้นไม่ลอยเหนือหัวไหล่ และ 1 วางเข่าค่ะ อัชทังกานมัสการะ อกข้างลงพื้นเห็นไหมคะจากนั้นราบลำตัวลงไปเลยค่ะ แฟลตเท้าด้านหลัง หายใจเข้าเริ่มหมุนหัวไหล่ยกอกขึ้นมา บีบสะบักขางอข้อศอกชิด ข้างลำตัวมองไปด้านหน้า หายใจออกตั้งเท้าค่ะด้านหลัง ยกก้นกลับขึ้นไปในท่า downward facing dog อยู่ในท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกตึงมากจริงๆ ทำอย่างนี้นะคะ งอเข่าสลับกันซ้ายขวา ให้รู้สึกว่าเราคลายกล้ามเนื้อบริเวณแฮมสตริงทางด้านหลังค่ะ ไปถึงกล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อบริเวณข้อเท้าจากทางด้านหลังเลยก็ได้ หลังของเราจะยืดยาวๆค่ะ ค้างนะ 3 เก่งมากค่ะทุกคน 2 มองกลับไปด้านหลังกางนิ้วมือไว้และ 1 จากนั้นก้าวเท้าขวาไประหว่างฝ่ามือค่ะ วางเข่าซ้ายราบเท้าซ้ายลงด้านหลังใช้บล็อกได้นะ อันนี้เป็นบล็อกก่อน หายใจเข้าเปิดหัวไหล่ค่ะ หายใจออกผลักสะโพกลงไปด้าน เห็นไหมคะ หลังของเราจะเป็นแนวเดียวกับ บริเวณหัวไหล่ของเราเปิดออกหลังแนวเดียวกับขาของเราเลย 5 เก่งมากค่ะทุกคน หายใจ 4 รอบเดียวอยู่นะคะ ยังไม่ถึงครึ่งรอบเลย 3 สู้ๆนะ ค้างไว้ 2 และ 1 คราวนี้ก้าวเท้าซ้ายค่ะ ไปด้านหน้าคู่กับเท้าขวา หายใจเข้ายืดก่อน หายใจออกพับตัวลงมาช้าๆ เก่งมากค่ะ หายใจเข้าเรายกมือขึ้น ยืดหลัง มองไปที่ปลายนิ้วมือ หายใจออกกลับมาในท่ายืนค่ะ อีกครึ่งรอบนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น ยืดหลัง หายใจออกพับตัวลงค่ะ มือวางข้างลำตัวหรือข้างเท้า หายใจเข้ามองไปด้านหน้าก่อน หายใจออกก้าว วางเข่าซ้าย ราบเท้าซ้ายลง ใช้บล็อกได้ หายใจเข้ายืดหัวไหล่ เปิดหัวไหล่ หายใจออกผลักสะโพกลงไปด้านหน้า อย่าลืม active บริเวณต้นขาด้านใน สังเกตนะคะ ข้อเท้าและเข่าของเม่นอยู่เป็นเส้นตรงเดียวกันพอดี หลังของเราเป็นแนวเดียวกับสะโพกและขาค่ะยืดหลัง เปิดหัวไหล่กว้างๆ 3 เก็บท้องเข้าไปเล็กน้อย รู้สึกข้อพับด้านซ้ายค่ะ ยืดมากขึ้น 2 และ 1 ปล่อยบล็อกออกค่ะ วางมือลง ก้าวเท้าขวากลับไปด้านหลังเป็น plank ก่อนค้างในท่านี้ก่อนค่ะ รอบแรกเม่นไปช้าๆ อธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะ เราจะกางนิ้วมือกว้างๆ กระจายน้ำหนักที่ฝ่ามือค่ะ น้ำหนักไม่ลงข้อมือนะ ยืดหัวไหล่ขึ้นมา ยกสะบักสูงค่ะ ค่อยๆเก็บท้อง ทั้งแกนกลางของท้องและท้องน้อยเลย หนีบต้นขาด้านใน 3พูดเยอะใช่ไหมทุกคน สู้ๆ 2 และ 1 เข่าว่างค่ะ อกคางลงชิดกับพื้น งอข้อศอกข้างลำตัว จากนั้นราบลำตัวลงไป ราบเท้าด้านหลัง หายใจเข้าหมุนหัวไหล่ ยกลำตัวขึ้นมา ข้อศอกหนีบข้างลำตัว เปิดหัวไหล่มองไปด้านหน้า หายใจออก ตั้งเท้ายกก้นขึ้นกลับไปที่ท่า downward facing dog เก่งมากค่ะ อย่าลืมถ้ายังในท่านี้ยังรู้สึกตึงอยู่ งอเข่าหรือยกส้นเท้าขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทุกคนวอร์มก่อนนะ รู้สึกยืดไปถึงกระดูกสันหลัง ลงไปถึงกล้ามเนื้อค่ะ แฮมสตริง ไปถึงข้อเท้าของเราเลย ค้างไว้ 5 ดีค่ะ ยืดยาวๆ 4 หายใจ 3 2 และ 1 มองไปด้านหน้า คราวนี้ก้าวเท้าซ้าย วางเข่าขวา ลาบเท้าขวาลง ยังเป็นบล็อกนะคะ มันเป็นตัวอย่าง หายใจเข้าเปิดหัวไหล่มองไปด้านหน้า หายใจออกผลักสะโพกลงไปช้าๆ ค้างเลย หมุนต้นขาขวาข้าคว่ำลงมาค่ะ เก่งต้นขาด้านใน ยืดหัวไหล่ เปิดหลัง 3 เก่งมาก ถ้าใครรู้สึกโอเคขึ้นจะปรับบล็อกต่างรวมแบบนี้ก็ได้ หายใจ 2 และ 1 โอเค คราวนี้เราก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้ายเลยค่ะ และหายใจออกพับลำตัวลงมาช้าๆ หายใจเข้าค่ะ ยกมือขึ้น มองตามปลายนิ้วมือ หายใจออกปล่อยมือลงกลับมาในท่ายืน อันนี้เป็นเซตรอบแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีก2รอบ เม่นจะไม่ค้างแล้วนะ ค้างนิดหนึ่งค่ะ เราทำไปเป็นโฟลว์ไปด้วยกัน หายใจเข้าค่ะ ยกมือขึ้น ยืดหลัง มาหายใจออกพับตัวลง ดีค่ะทุกคน คลายหลังล่าง หายใจเข้า หายใจออกก้าวเท้าขวา วางเข่าขวา ราบเท้า หายใจเข้าเป็น variation นะคะ มือวางเป็นรูปถ้วย เปิดหัวไหล่ หายใจออกผลักสะโพกลงไปค่ะ ทางด้านหน้า จากนั้นเราวางมือ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้าวเท้าซ้ายกลับไปด้านหลังเป็นแพลงค่ะ เริ่มหายใจเข้าอีกทีหนึ่ง หายใจออกวางเข่าค่ะ อกคางลงที่พื้นมาเลย ราบลำตัวลงไปค่ะ หายใจเข้า ค่อยๆเปิดหัวไหล่ยกอกขึ้นมา หนีบข้อศอกข้างลำตัว หายใจออกตั้งเท้าค่ะ ยกก้นกลับไปที่ท่า downward facing dog จากนั้นค่ะ มองไปด้านหน้า ก้าวเท้าขวามาระหว่างฝ่ามือ วางเข่าซ้าย ราบเท้าซ้ายลง หายใจเข้ามือเป็นรูปถ้วย มองไปด้านหน้า หนีบต้นขาด้านใน หายใจออกเปิดไหล่ผลักสะโพกลงไป โอเคค่ะ จากนั้นหายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้ายืดหลัง คู่เท้าขวาแล้วนะ หายใจออกเราก้มพับลำตัวลงช้าๆ หายใจเข้ายกมือขึ้นเลยค่ะ มองตามปลายนิ้วมือ หายใจออกคลายมือลง กลับมาในท่ายืน อีกครึ่งรอบใช่ไหมเอ่ย หายใจเข้ายกมือขึ้น มองตามปลายนิ้วมือไปเลยค่ะ หายใจออกพับตัวลงมา เก่งมาก หายใจเข้ามองด้านหน้า และหายใจออกก้าวเท้าซ้าย วางเข่าซ้ายราบเท้า มือเป็นรูปถ้วยนะ หายใจเข้าหมุนหัวไหล่ยืดหลัง หายใจออกผลักสะโพกลงไปด้านหน้า อย่าลืมค่ะ เข่ากับข้อเท้ายังตรงกัน ก้าวเท้าขวากลับไป หายใจเข้าลึกๆ ไปท่าแพลงค่ะ หายใจออกวางเข่า อกข้างลงติดพื้น หนีบข้อศอกข้างลำตัว ราบลำตัวลงไป หายใจเข้าค่ะ แฟลตเท้า เปิดหัวไหล่ ยกอก หนีบข้อศอกเข้าหาลำตัว หายใจออกค่ะ เริ่มตั้งเท้า กลับไปที่ท่า downward facing dog เก่งมาก มองไปด้านหน้าเลยค่ะทุกคน ก้าวเท้าซ้ายไประหว่างฝ่ามือ วางเข่าขวา และราบเท้า หายใจเข้าค่ะ เปิดหัวไหล่ ดันอกไปด้านหน้า มือวางเป็นรูปถ้วย หายใจออกหนีบต้นขาและผลักสะโพกลงไปค่ะ ค่อยๆไป จากนั้นหายใจเข้าขาขวาก้าวมาคู่เท้าซ้ายด้านหน้าค่ะ และยืดหลัง หายใจออกก้มพับลำตัวลงช้าๆ ไปแล้วค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น มองตามปลายนิ้วมือ หายใจออกคลายมือลงกลับมาในท่ายืน รอบที่3เมนจะใส่ variation ในบางท่านะคะ ไปต่อแล้วหายใจเข้ายกมือขึ้น ใครไหวเก็บก้นเปิดหัวไหล่เอนตัวไปด้านหลัง หายใจออกพับตัวลง มือวางข้างเท้า ถ้าได้นะคะ หายใจเข้ามองไปด้านหน้า หายใจออกก้าวเท้าขวา วางเข่าขวาราบเท้า ใครไม่ไหวทำแบบเดิมมือเป็นรูปถ้วย ใครไหวยกลำตัวขึ้นมาค่ะ ยกมือขึ้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผลักสะโพกลงไป ดีมาก หนีบต้นขาด้านใน จากนั้นวางมือลงค่ะ หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายกลับไปในท่าแพลง หายใจออกวางเข่า อกข้างลงติดพื้น ดีค่ะ ราบลำตัว แฟลตเท้าด้านหลัง หายใจเข้าเปิดหัวไหล่บีบสะบัก เข้าหากันด้านหลัง ด้านอกไปด้านหน้าข้อศอกข้างลำตัว หายใจออก เรากลับไปที่ท่า downward facing dog เริ่มเหนื่อยใช่ไหม คราวนี้มองข้างด้าน ก้าวเท้าขวาวางเข่าซ้าย ราบเท้าซ้ายด้านหลัง หายใจเข้ายกมือค่ะทุกคน ยืดแขน ใครไม่ไหวอ้าแขน หายใจออกผลักสะโพกลงไปด้านหน้าค่ะ หน้ายังตั้งฉากกับพื้น จากนั้นวางมือลง หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาคู่เท้าขวาเลยค่ะ ยืดหลังหายใจออกพับตัวลงช้าๆ หายใจเข้ายกมือขึ้น ใครไหวเปิดหัวไหล่ดันอกไปเก็บท้องโน้มตัว หายใจออกกลับมาในท่ายืนค่ะ ครึ่งรอบอยู่เนาะ หายใจเข้ายกมือขึ้นอีกครึ่งรอบด้านซ้าย ใครไหวเอนตัว ยกอกขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวลงมือวางข้างเท้า หายใจเข้ามองด้านหน้าก่อน หายใจออกก้าวเท้าซ้าย วางเข่าซ้าย และลาบเท้า เม่นทำอีก variation หนึ่งให้ดูนะคะ หายใจเข้าใครทำแบบเดิมยกมือ ใครอยากไปอื่นๆได้ จับข้อศอกก็ได้ค่ะ เปิดหัวไหล่ หายใจออกผลักสะโพกลง หรือจับสะโพก หรือบีบสะบักค่ะ ดันมือลงก็ได้ แบบนี้หายใจออกค่ะ วางมือ หายใจเข้าก้าวเท้าขวากลับไปด้านหลังเป็นแพลง แพลงหายใจออกวางเข่า อกคางลงชิดกับพื้น คราวนี้สไลด์ลำตัวไปด้านหน้าแฟลตเท้า หายใจเข้าบีบสะบักยกอกขึ้นมาค่ะ เปิดหัวไหล่ หันมองไปด้านหน้า หายใจออกตั้งเท้า ยกก้น กลับไปที่ท่า downward facing dog เราไปต่อนะ มองด้านหน้าก้าวเท้าซ้ายไปค่ะ วางเข่าขวาและลาบเท้าหายใจเข้ายกมือขึ้นอีกทีหนึ่ง ใครทำ variation อื่นค่ะ ไปได้เลย จับข้อศอก บีบสะบักของเรา ดันมือลงหรือหย่อนมือลงข้างลำตัว จากนั้นหายใจออกค่ะ วางมือก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าคู่เท้าซ้าย หายใจเข้ายืด หายใจออกพับตัวค่ะ ช้าๆ หายใจเข้ายกมือขึ้น ยืดหลังยาวๆ เปิดหัวไหล่ค่ะ ยกอกสูงๆ หายใจออกกลับมาในท่ายืนค่ะ เป็นยังไงบ้าง 3 รอบ รู้สึกร้อนขึ้นบ้างไหมคะ เม่นก็ร้อนนะ อันนี้เป็นการวอร์มโดยการใช้การไหว้พระอาทิตย์ค่ะ แบบปกตินะทุกคน ทุกคนสามารถติดตามกันได้อีกทีใน Facebook Yoga Ananda Chiang Mai หรือว่า YouTube Yoga Ananda Chiang Mai เป็น Channel YouTube ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้วอร์มกันแล้วเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ